สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าแม่แหม่มเองค่ะวันนี้ทานข้าวกันนะเพื่อนๆจ๋านี่วันนี้แม่ทานข้าวเปล่าแล้วก็ไปได้พวงอันนี้มาเพื่อนๆจ๋าเครื่องในทอดร้านแกงใต้ร้านพี่หมูนะคะชิ้นนี้สามสิบบาทแต่เขาลดให้แม่เหลือยี่สิบนะคะ เครื่องในทอดก็จะมีตับมีกึ๋นอะไรพวกนี้จ้ะที่เป็นพวงๆอยู่ในนี้เลยทอดกระเทียมนะคะเครื่องในทอดกระเทียมจากเพื่อนๆจ๋า เป็นพวงๆอยู่ในนี้เลย เขาเรียกว่าเครื่องในทอดกระเทียมนะเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะคะแม่ขออนุญาตโชว์ให้เพื่อนๆดูแบบนี้นะ นี่จ้าเครื่องในทอดกระเทียมจ้านานๆเขาจะเอามาขายสักทีหนึ่งเพื่อนๆ กลัวล้ม นานๆจะเอามาขายทีหนึ่ง หน้ามืดเนาะก้มบ่อยๆแล้วก็แม่จะเอาเป็นทอดกระเทียมเลยเพื่อนๆจ๋าทอดกระเทียมพริกไทยแม่ก็จะมากินกับซอสพริกเพื่อนๆจ๋านี่จิ้มกับซอสพริกภูเขาทองค่ะนี่นะคะ แล้วก็จะมีต้มจืดค่ะต้มจืดที่คุณพ่อทำเป็นไชเท้าแครอทนะคะซี่โครงหมูนี่เพื่อนๆจ๋า นี่ไชเท้าซี่โครงหมูคุณพ่อทำ ตั้งแต่วันพฤหัสอ่ะเพื่อนๆยังไม่ไม่ได้กินกันเลยอ่ะที่ทำคู่กับผัดกะหล่ำปีใส่ไข่อ่ะเพื่อนๆเนี่ย อืมไชเท้าแล้วก็ซี่โครงหมูเปื่อยๆเนี่ยเพื่อนๆอย่างเงี้ย อือหืออืม อืม เอาไว้ซดน้ำร้อนๆ แม่อุ่นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อนนะเดี๋ยวมองไม่เห็น ประมาณนี้เพื่อนๆไชเท้าซี่โครงหมู อ่าแล้วก็อันนี้ เครื่องในทอดกระเทียม นี่ กินแค่นี้พอเพื่อนๆจ๋า กินเท่าที่เรามีกินแค่นั้นพอ หรือว่าเราอยากกินนะคะไม่ต้องไปอะไรมากกับหวือหวา นี่เพื่อนๆเดี๋ยวขออนุญาตใช้มือนะ เขาไม่ได้หั่นมาให้นี่เพื่อนๆนี่ลองจิ้มกับเครื่องในไอ้ลองจิ้มกับซอสพริกนี่ อืม อร่อย งั้นลังเลตั้งนานว่าจะหั่นหรือไม่หั่นดี ให้เพื่อนๆดูเป็นพวงๆ อืม อร่อย เป็นตับแบบกับกึ๋นรวมกันในนี้เลย ทอดกระเทียม แต่แม่ชอบจิ้มกับซอสพริก เอาไว้ซดน้ำให้คล่องคอ ไชเท้าซี่โครงหมูต้มจืดอ่ะคุณพ่อทำ ซี่โครงหมูก็เปื่อยๆ ใส่ไชเท้าแครอท เห็ดหอม ใช้เท้าแครอทเห็ดหอม อร่อย อันนี้ตับนะเพื่อนๆ อันนี้ตับ จิ้มน้ำจิ้ม เอ่อ จิ้มซอสพริกเพื่อนๆ อืม อร่อย ผมงอก แม่ยอมแล้วก็ไม่ค่อยติดเพราะว่าอายุเยอะแล้ว ตามวัย เครื่องในอ่ะ พวงละสามสิบ พี่หมูเขาคิดแม่แค่ยี่สิบบาท อร่อยนะ มีกึ๋นมีตับมีอะไรอยู่ในนี้เต็มเลย เขาทอดกระเทียมแห้งๆ นานๆจะมีทีหนึ่ง อืม อร่อย เดี๋ยวนี้หันมาจิ้มกับซอสพริก เพื่อนๆจ๋าแม่ดูในตอตอขาหมูคากิของเซเว่นอยากลองกินอ่ะ นี่เพื่อนๆฉ่ำๆซอสพริกภูเขาเมื่อก่อนใช้ของศรีราชาอันนี้ใช้ของภูเขาทอง แล้วแต่ อันไหนลดราคาก็ซื้ออันนั้น กินได้หมดเพื่อนๆ อืม อร่อยนะเพื่อนๆต้องกินหลากหลาย ซอสพริกฉ่ำๆ ทอดกระเทียม ต้มจืดซี่โครงหมูใช้เท้ากับแครอทเห็ดหอม คุณพ่อทำ อร่อยเพื่อนๆมีทั้งตับมีทั้งกึ๋น กินกับต้มจืดซี่โครงหมู ไชเท้า เพิ่งทำงานบ้านเสร็จแล้วก็หิว นี่ข้าวเช้านะเพื่อนๆ จะสิบเอ็ดโมงละ อันนี้ตับค่ะ เครื่องในทอดเป็นพวงๆ ทั้งหิวแล้วก็อร่อยด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ ซี่โครงหมูต้มจืด แกงจืดซี่โครงหมูไชเท้า ใส่แครอทเห็ดหอม กินกับเครื่องในไก่ทอด จิ้มน้ำซอสพริกเพื่อนๆดู หมดแล้วจ้ะ มีแค่นี้แม่ก็กินแค่นี้ อืม อร่อย อืม หิวข้าว เดี๋ยวนี้กินข้าววันละแค่สองมื้อ